กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Mark AP นะครับเนาะก็น่าจะเห็นจากชื่อคลิปแล้วนะครับผมว่าวันนี้เนี่ย เราจะมาพูดเรื่อง โกลรอยัล ใหม่กันนะครับผมตู้สุ่มสกินปืนใหม่เนาะแล้วก็อาจจะมีเสริมๆนะครับผมเกี่ยวกับพูดเรื่องกิจกรรมคาบุกิกับอาทิตยาที่เป็นกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับเนาะก็เป็นชุดไทยที่ผมใส่อยู่นี่แหละนะครับผมสำหรับชุดเอ่ออาทิตยานั่นเองเนาะ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ โกลรอยัล นะครับผมจะมาในอีกเอ่อสองวันหรือเปล่า อ่ะอีกสี่สิบสองชั่วโมงนะครับผมหรือว่าน่าจะประมาณเอ่อประมาณสองวันเกือบเกือบสองวันประมาณนี้นะครับเนาะก็จะมาพร้อมการอัปเดต patch ใหม่เลยนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับไอ้เจ้าตู้สุ่มสกินปืนใหม่ด้วยนะครับผมเลยอ่าเอามาพูดในคลิปนี้เลยหลายคนที่จ้องจะจับผิดผมหรือว่าอคติกับผมเนี่ยอาจจะกำลังพิมพ์คอมเมนต์ว่าผมนะครับผมว่าเฮ้ยลงไปแล้วไม่ใช่เหรอมันจะมาลงอะไรอีกในส่วนของ โกลรอยัล นะครับก็หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะครับผมว่า โกลรอยัล ของแต่ละเซิร์ฟเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับผมอันนั้นก็เป็นข่าวของอีกเซิร์ฟหนึ่ง อันนี้ก็เป็นข่าวของอีกเซิร์ฟหนึ่งในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็คือ เมื่อวันก่อนนะครับผม จี เอ็ม ของเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียเนี่ย เขาได้ออกมา confirm หรือว่าเปิดเผยเกี่ยวกับ โกลรอยัล ใน patch ใหม่แล้วนะครับผมว่ามันจะเป็นชุดไหนในในส่วนของเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซีย นะครับผมในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยต้องรอดูกันว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับเนี่ยต้องรอการอัปเดต patch เนาะนะครับ ก็นั่นแหละอย่างที่พูดไปนะครับผมว่าอัปเดต patch พร้อมกับ โกลรอยัล นั่นเองนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ อ่ะโอเคถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเป็นคลิปวิดีโอของ จี เอ็ม ของเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียก็คือคูก้ากันก่อนเลยนะครับก่อนจะไปดูชุดเต็มๆนะครับเนาะโอเคไปดูกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นตู้โกลรอยัลใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับผมที่ จี เอ็ม ของทางเซิร์ฟเวอร์เขาเนี่ยได้ออกมา confirm แล้วนะครับผมว่ามันจะเป็นชุดนี้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือในส่วนของเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับผมเซิร์ฟไทยก็ต้องมาดูกันว่ามันจะเหมือนหรือเปล่าเหมือนหรือต่างนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปดูชุดนี้แบบชัดๆเต็มๆกันดีกว่านะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นชุดที่อยู่ในตู้โกลรอยัลเมื่อกี้เลยนะครับผมลักษณะชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับตอนแรกผมจะคิดผมคิดว่ามันอาจจะมาในโกไอ้ Diamond Royal ด้วยซ้ำนะนะครับผมแต่ว่าเอ่อทางเซิร์ฟอินโดนีเซียเขาเอามาในโกลรอยัลแล้วเนี่ยก็ตัดทิ้งได้เลยว่าจะมาในโกลรอยัลเอ้ยมันจะมาใน Diamond Royal นะครับผม <laughs> ก็คลิปที่แล้วมีคนคอมเมนต์ว่าผมพูดผิดเยอะนะครับผมนะก็บางทีมันก็เบลอนะครับผมอัดคลิปตีสามตีสี่นะครับก็พักก่อนอยากให้เธอพักผ่อนนะครับผมนะ นะชุดก็จะแยกได้ประมาณนี้เลยนะครับผมแยกได้เอ่อสี่ชิ้นนะครับผมเป็นชุดชื่อว่าอะไรเนี่ย Raptor Enforcer นะครับผมเนาะก็จะแยกได้หมวกอ่าเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับผมเป็นชุด เหมือนชุดเกี่ยวกับพวกชุดสลายม็อบอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีชุดผู้หญิงมาให้ดูด้วยนะครับผมที่มันคู่กับชุดตัวเนี้ยนะครับผมเนาะก็นั่นแหละเป็นการ confirm ว่าเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียเนี่ยตู้โกรอยัลเนี่ยเป็นชุดนี้แน่นอนนะครับผม เซิร์ฟไทยก็นั่นแหละ <laughs> ดูกันอีกทีนะครับผมเซิร์ฟไทยนี่คาดเดาไม่ได้จริงๆนะครับผมอย่าง patch ที่แล้วเนี่ยมาเป็น skin ปืนผมแบบ what มาแบบ peak มากอะโคตรจะ peak เลยอะปืน skin ปืนไม่เท่าไหร่เว้ยไม่มี status ด้วยนะเออเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาบ่นเดี๋ยวเราไปดูเป็นอ่าชุดผู้หญิงกันก่อนนะครับผมว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนเนาะโอเคไปดูกันแล้วผม นี่เลยนะครับผมสำหรับชุดผู้หญิงก็จะเป็นมีชื่อว่าอะไรเนี่ย Raptor Defend อะไร Defender เหรอ Raptor Defender นะครับผม Defender ก็แปลว่าการป้องกันนะครับผมพวก Def อะไรพวกนี้เนาะ ก็จะเป็นชุดเหมือนตำรวจสลายม็อบนะครับผมมีหมวกกันน็อกที่เปิดข้างหน้าอยู่นะครับลักษณะก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเป็นชุดเอ่อธีมดำฟ้านะครับผมเหมือนอะไรอะ เหมือนทรอนปะทรอนอะใครเคยดูทรอนปะที่มันปาไอ้นั่นอะ ที่มันเป็นที่มันขับรถอะไอ้ที่มันล้อฟ้าฟ้ารถดำๆอะที่มันเป็นเหมือนอยู่ในโลกอนาคตอะเคยดูปะโทนอะโทนโทนหรือทอนวะ <laughs> จำจำชื่อหนังไม่ได้ นะครับผมเนาะโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับชุดที่มาคู่กับตัวโกโรโยเมื่อกี้เลยนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าจะมาในเอ่อเป็นแบบโทเค็นแดงหรือเปล่า นะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้นะครับผมถ้านอกเหนือจาก สิ่งที่เราพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับผมเนาะก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูในตัว ไอ ก็ได้คลิปที่แล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับผมในส่วนของอ่าการพูดถึงชุดโกโรโยใหม่ที่ถูก confirm โดย จี เอ็ม ของทางเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับเนาะก็เขาก็มาสุ่มให้ดูด้วยนะครับผมแต่ผมไม่ได้เอามาเต็มๆเนาะเพราะว่ามันกลัวมันจะยาวเกินไป นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเป็นตู้สุ่ม skin ปืนใหม่กันนะครับผมเป็น skin เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนาะท่านผู้ชมก็ น่าจะเห็นกันอยู่แล้วแหละนะครับผมก็มันมีไอ้เจ้ารูปตัวนี้หลุดออกมานะครับผมเป็นรูปของที่อยู่ใน หน้า ตู้สุ่ม skin ปืนนะครับผมก็จะเป็น skin เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลายกระต่ายก็คือเป็นลายอีสเตอร์นั่นเองนะครับผมเป็นก็คือ patch หน้าเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมอีสเตอร์มาก่อนนะครับผมเหมือนกับไอ้เจ้ากิจกรรมอ่าตอนนี้ที่มันยังเข้าน่าจะยังเข้าไม่ได้นะครับผมมันเป็นกิจกรรมอะไรว่า เอ่อไหนวะท่านผู้ชมนี่ไง อ่ะโดดแลนแดนบันนี่นะครับผมเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับไอ้ชุดนี้นั่นแหละ น่าจะเป็นชุดฟรีนะครับผมในส่วนของชุดกระต่ายตัวนี้เนาะ ก็มันเคยมีมาแล้วนะครับผมเป็นชุดสีส้มนะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดอ่าเป็นชุดสีม่วงเนาะนะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปดูอ่าเต็มๆกันเลยนะครับผมในส่วนของ skin เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใหม่แล้วก็ปืนที่จะมาคู่กับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตัวนี้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ในส่วนของ skin เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลายกระต่ายตัวนี้เลยนะครับผมนี่เป็นยังไง ค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมสำหรับค่าสถานะของปืนหรือว่าค่า stat ของปืนเนี่ยก็คือบวกระยะสองนะครับผมเอ่อลบความเร็ว reload หนึ่งแล้วก็บวกกระสุนขึ้นมาหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยหลังจากที่เอ่อมันปรับไม่ให้ยิงทะลุ Ice Wall ได้เนี่ย ก็ผมก็ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน ไม่รู้ว่ะ <laughs> ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เล่นปืนนี้แล้วนะครับผมเนาะและที่สำคัญอีกอย่างเลยนะครับผมคือมันสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมน่าจะเป็น skin เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตัวแรกมั้งนะครับผมที่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับก็จะเท่ประมาณนี้เลยนะครับผม ลายเนี่ยลายนี่คือหมดความโหดเลยนะครับผมลายค่อนข้างที่จะแบ๊วอยู่พอสมควรเลยนะครับเนาะเป็น skin เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตัวแรกที่ถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมเวลายิงก็จะมีอ่าชื่อเป็นป้ายสีเหลืองขึ้นด้วยนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็ skin ปืนที่จะมาคู่กับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม พี ไฟว์ ตัวนี้เลยนะครับผมเป็น เอ็ม พี ไฟว์ ลายกระต่ายนั่นเองนะครับผมสำหรับเอฟเฟกต์ปืนเอ้ยหรือว่าค่าอ่าค่าสถานะปืนเนี่ย ยังไม่ปรากฏนะครับผมแต่ว่าน่าจะแตกต่างจากเอ่อ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อยู่หนึ่งสถานะ นะครับผมก็คือปืนที่มันมาหลังจาก การที่อยู่ในตู้ตู้สุ่ม skin ปืนนะครับผมมันจะ stat แย่กว่าไอ้ปืนไอ้เจ้าอ่าปืนปกติที่มันอยู่ในตู้สุ่มอะ นิดหนึ่งนะครับผมแย่กว่านิดหนึ่งนะครับเนาะอย่างไอ้ เอ็ก เอ็ม แปด ลายมังกรทองที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็ status ต่างจากสกาอยู่อันหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เนาะก็ไม่น่าจะมีคนใช้หรอกนะครับผมแต่ว่ามันก็มันก็เท่อยู่นะครับประมาณนี้เนาะตู้สุ่ม skin ปืนใหม่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อโกโรโยที่ถูก confirm โดย จี เอ็ม ทางเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับแล้วก็เรื่องของตู้สุ่ม skin ปืนใหม่ที่เป็นตัว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่มาคู่กับ เอ็ม พี ห้า ที่จะมาหลังจากเอ่อตู้สุ่ม lucky หมดไปนั่นเองเนาะ ตู้สุ่ม skin ปืนหมดไปเออนั่นแหละนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะมาขอพูดถึงเรื่องกิจกรรมนะครับผมคาบุกิกับ อาทิตยานะครับผมจะขอพูดถึงเป็นคาบุกิก่อนละกันนะครับเอ่ออยู่ไหนเอ่ย ไหนเนี่ยนี่ไงตำนานอสูรร้ายนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ถูกขนานนามว่า ดูดเพชรเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าผมเห็นโพสต์ในกลุ่มกันนี่คือ หมื่นเพชรบ้างกี่เพชรบ้างคือบางคนเนี่ยเสียเยอะมากๆนะครับผมแต่บางคนแบบ สองพัน สามพัน ก็ได้แล้วนะครับผมคืออย่างผมเนี่ยได้มา สามพันห้าร้อย เพชรถือว่าราคากลางๆนะครับผมไม่ได้สูง มากเท่าถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับผม แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมพอผมได้ชุดคาบุกิมา ผมยังไม่ได้ใส่ลงเล่นสักตาเลยเว้ย มันความรู้สึกเหมือนเหมือนอะไรอะ เหมือนเหมือนเด็กอยากได้ของเล่นนะเข้าใจป่ะ อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าว่าท่านผู้ชมหรือว่าใครที่อยากได้ชุดนี้นะแต่ผมแบบมันรู้สึกแบบเนี้ยรู้สึกแบบว่าเหมือนเด็กอยากได้ของเล่นน่ะพอได้มาปุ๊บเล่นแป๊บเดียวแล้วมันก็เบื่อท่านผู้ชมเข้าใจป่ะคือมันเป็นมันเป็นชุดเก่าเว้ย แล้วอ่าส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันเนี่ยก็ใช้แค่ส่วนส่วนของหมวกหรือว่าส่วนของหัวของตัวคาบุกิ ตัวนี้นะครับผมก็อยากให้ใครที่แบบไม่ได้มีงบเหลือหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่นักสะสมเนี่ย แล้วแค่อยากจะซื้อมาลองเล่นเนี่ย ผมคิดว่า เอ่อถ้ากำลังทรัพย์ไม่พอเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่ควร แล้วแต่แล้วแล้วแต่ท่านผู้ชมอะแต่ผมผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมมารู้สึกแบบว่ารู้สึกแบบผมไงเวลาแบบเวลาได้มาปุ๊บ แล้วเล่นแป๊บเดียวก็เบื่อเงี้ยมันมันเสียดายตังค์นะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี้ยมันค่อนข้างจะเสียเพชรเยอะเลยคือเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันไม่สามารถที่จะระบุจำนวนเพชรที่แน่นอนได้ว่าคุณจะเอ่อเติมเท่านี้แล้วคุณจะได้เติมเท่านี้แล้วคุณจะได้นะครับผมคือ มันแล้วแต่ดวงล้วนๆเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมคาบุกิตัวนี้เนาะก็นั่นแหละมาพูดความรู้สึกหลังจากได้ชุดนี้มานะครับผมแต่ก็ผมเป็น พวกชอบสะสมอยู่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอกนะครับผมเนาะ ก็สำหรับกิจกรรมอาทิตยานะครับผมก็ผมได้รับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ตอนแรกที่ผมลงคลิปไปเนี่ยกิจกรรมมันบั๊กอยู่นะครับตอนนี้ก็สามารถกดรับมาได้แล้วนะครับผมเมื่อเปิดครบก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็มีปัญหาเรื่องเอ่อ การคัดลอกลิงก์นะครับผม การคัดลอกลิงก์หรือว่าการแชร์เพื่อรับสิทธิ์เอ่อสิทธิ์เปิดจิ๊กซอว์ฟรีหนึ่งแผ่นนะครับผมก็จะจำกัดสิทธิ์อยู่ห้าครั้ง หรือว่าห้าแผ่นต่อหนึ่งวันนั่นเอง นะครับก็ผมทำแบบนี้นะก็คือกด copy link นะครับผมแล้วก็ไปวางในแชท แล้วก็ให้คนในแชทเนี่ยกดเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับผมคือไม่ใช่กดแค่เข้าในลิงก์นะคือต้องกดเข้าร่วมกิจกรรมหรือว่ากดเล่นกิจกรรมในในลิงก์ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็มันอาจจะเอ่อสิทธิ์สิทธิ์มันอาจจะเข้าช้านิดนึงนะครับผมในส่วนของวันแรกเนาะเพราะว่ากิจกรรมมันคนเล่นเยอะด้วยเพราะมันเป็นแบบสายฟรีนะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมมันอาจจะยังบั๊กอยู่หรือว่าสิทธิ์มันอาจจะขึ้นช้าอะไรก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้มันอาจจะบั๊กอยู่นะครับก็รอนิดนึงนะครับผมแต่ว่า ห้าคนต่อหนึ่งวันเนี่ยคุณมีสิทธิ์คุณมีสิทธิ์ไม่เอ่อไม่ทำกิจกรรมได้สองวันนะครับเพราะว่ากิจกรรมมันเจ็ดวันคุณจะสามารถเปิดแผ่นป้ายครบภายในห้าวัน คุณสามารถเหลือวันว่างอีกสองวันที่ไม่ต้องทำกิจกรรมก็ได้นะครับผมเนาะหรือว่าจะทยอยทำก็ได้แต่มันจะหมดอ่าหมดเวลาภายในวันที่สิบสองนะครับผมน่าจะเวลาประมาณสิบสองน่าจะ เอ่อ เวลาสิบสองตอน ห้าทุ่มห้าสิบเก้าประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดถึงกิจกรรมนะครับผมชุดอาทิตยาก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เห็นเนาะนะครับเวลาหมุนก็ปิวๆแบบนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับผมแต่ก็ ผมใช้เพชรซื้อมานะครับผมเพราะว่าจะได้ใส่ก่อนแบบเท่ๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะท่านผู้ชมก็ไม่จำเป็นต้องใช้เพชรซื้อนะครับผมก็รับแบบฟรีๆกันได้เลยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันมาพูดประมาณนี้เนาะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบมากนะครับผมมาบอกความรู้สึกหลังจากได้ชุดคาบุกิมาว่าเออเนี่ยมันได้มาแล้วผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นแป๊บเดียวแล้วก็เบื่อนะครับผมมันเป็นทุกชุดแหละนะครับผมไม่ใช่แค่ชุดนี้นะครับผมสำหรับผมนะสำหรับท่านผู้ชมก็นั่นแหละนะครับผมน่าจะอยากได้อยู่ในส่วนของชุดคาบุกินะครับก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบมากนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับผมอาจจะมาแจกเพชรนะก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับนานๆจะได้แจกทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เอาไปเปย์เกมหมดนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมันเปย์คนดูบ้างแล้วกันโอเคพูดเยอะแล้วนะครับผมลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู